ย่อข่าวธุรกิจในประเทศ by Business Today Today for Tomorrow จีนสั่งปิด 3 โรงงานปลอมข้าวหอมมะลิไทย บสย.ผนึก 18 สถาบันการเงินอัดฉีดสินเชื่อ SME เกาหลีใต้เตือนข่าวปลอมไม่มีการขึ้นบัญชีดำคนไทยจากบางภูมิภาค พาณิชย์ขึ้นทะเบียน GI ไข่ครอบสงขลา ดีเซลเตรียมลงอีก 50 สตางค์มีผล 24 มีนาคมนี้ จีนสั่งปิด 3 โรงงานปลอมข้าวหอมมะลิไทย นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงกรณีที่มีโรงงานผลิตข้าว 3 แห่งในมณฑลอานฮุย ปลอมข้าวหอมมะลิไทย โดยใช้สารแต่งกลิ่น ล่าสุดทางการจีนสั่งปิดโรงงานแล้ว พร้อมอายัดข้าวปลอมเพื่อทำลาย โดยได้สั่งการให้สำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศ ประจำกรุงปักกิ่ง ฝ่ายเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ ณ นครกวางโจวและเซี่ยงไฮ้ หารือเพื่อกำหนดแนวทางให้ข้อมูล สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคชาวจีนอย่างเร่งด่วน รวมทั้งให้ข้อแนะนำในการสังเกตวิธีการเลือกซื้อข้าวหอมมะลิแท้จากประเทศไทย เช่น ตรารับรอง CCIC และการสังเกตรหัสบาร์โค้ดเป็นต้น บสย.ผนึก 18 สถาบันการเงินอัดฉีดสินเชื่อ SME นายสิทธิกร ดิเรกสุนทร กรรมการและผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.เผยถึงความร่วมมือในโครงการค้ำประกันสินเชื่อ PGS ระยะ 10 บสย. SME เข้มแข็ง เป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญทางการเงินและค้ำประกันสินเชื่อ ระหว่าง บสย.และ 18 สถาบันการเงิน เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME ไทยเข้าถึงแหล่งทุน โดยทั้ง 18 สถาบันการเงินจะร่วมกันผลักดัน ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงสินเชื่อมากกว่า 100,000 ราย สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 200,000 ล้านบาท และรักษาการจ้างงานกว่า 700,000 อัตรา โครงการดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ระยะเวลาโครงการ 2 ปี หรือถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เกาหลีใต้เตือนข่าวปลอมไม่มีการขึ้นบัญชีดำคนไทยจากบางภูมิภาค นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยกรณีที่มีข่าวเผยแพร่ข้อความว่าสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้ขึ้นบัญชีดำคนไทยที่มีภูมิลำเนาจากบางภูมิภาคในไทยในการเดินทางเข้าเกาหลีใต้ ไม่เป็นความจริงทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยได้ออกประกาศเตือนว่าข้อความดังกล่าวเป็นข่าวปลอม ขอให้ประชาชนระมัดระวังในการรับทราบข่าวสาร โดยขอให้รับทราบข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือและตรวจสอบข้อเท็จจริงจากข่าวสารก่อนเสมอเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียความสับสนและอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ พาณิชย์ขึ้นทะเบียน GI ไข่ครอบสงขลา นายสินิต เลิศไกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า หลังจากขึ้นทะเบียน GI ได้ครบ 77 จังหวัดนำมาสู่การสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับสินค้าชุมชนถึง 48,000 ล้านบาท ล่าสุดได้ประกาศขึ้นทะเบียน GI ไข่ครอบสงขลา ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน การขึ้นทะเบียน GI เป็นการช่วยยกระดับสินค้าชุมชน สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยหลังจากที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI แล้วจะผลักดันให้จังหวัดจัดทำระบบควบคุมมาตรฐานสินค้า การส่งเสริมการตลาด การพัฒนาสินค้า และการบรรจุภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ดีเซลเตรียมลงอีก 50 สตางค์ มีผล 24 มีนาคมนี้ นายวิศักดิ์ วัฒนศัพท์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกล่าวว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มีมติปรับลดราคาดีเซลรอบที่ 3 อีก 50 สตางค์ต่อลิตร เหลือ 33 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร มีผลวันที่ 24 มีนาคม เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน โดยล่าสุดกองทุนติดลบลดลงต่ำกว่า 100,000 ล้านบาท เนื่องจากครม.มีมติขยายระยะเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละ 5 บาทออกไปอีก 2 เดือน คือตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 20 กรกฎาคม 2566 ประกอบกับราคาน้ำมันโลกมีแนวโน้มลดลง โดยราคาเฉลี่ยเดือนนี้ดีเซลสิงคโปร์อยู่ที่ประมาณ 102 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ลดลงจากเดือนก่อน 37 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล